โครงการนี้ในฐานะที่ เป็นเป็นขั้นที่สามของ การทำงานโครงการสึนามิของ สยามกัมมาจลไทยพาณิชย์นะฮะ ซึ่งจะเห็นว่ามันจะหมดแล้วมันเป็นขั้นสุดท้าย ฉะนั้นการวางแผนงานในช่วงนี้ เราก็อยากจะปูพื้นที่จะให้ ชาวบ้านหรือชุมชนเนี่ยมีความสามารถในการเดินต่อ เอง มันเป็นคล้ายๆแบบเป็น เป็นวิชาสุดท้ายก่อนจะจบ จบจากสยามกัมมาจล นั่นจะเห็นว่า นอกจากโจทย์ จริงๆแล้วซึ่งจะต้องทำเนี่ยนะ มันมี มีความ คาดหวังหรือมี มีโจทย์ซ้อนอยู่อีกหลายเรื่อง ตั้งแต่ที่สมพงษ์พูดถึงคือเรื่องของการเทรนคนรุ่นใหม่ขึ้นมาโดยใช้โจทย์นี้นะครับ เรื่องของการสร้างระบบการจัดการที่ใบงานการแจกงานอะไรพวกนี้เพื่อเป็นเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างเรียกว่า management system ของของชุมชน ให้เป็นระบบ นอกเหนือจากเรื่องของการเก็บข้อมูลวิธีวิเคราะห์ข้อมูลอะไรซึ่งเราทำอยู่แล้วในโครงการทั่วๆไปนะฮะ นอกจากนี้ในเรื่องของ โจทย์เนี่ยก็พยายามชวนคุยว่ามันมีโจทย์สองระดับ คือโจทย์ที่ต้องการแก้ปัญหาอันนี้เห็นเห็นอยู่เฉพาะหน้า แต่ว่ามันมีเป้าหมายใหญ่กว่านั้น ที่น่าจะ มองไปพร้อมๆกัน อย่างเช่นเรื่องของการจัดการ อ่าวทุ่งนุ้ยที่จะเป็นพื้นที่ให้ ให้คนมาพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีกติกาชุมชนเข้าไปกำกับให้มันเป็นไปตาม ศีลธรรมเป็นไปตาม สิ่งที่อยากได้เนี่ยนะฮะ โจทย์เหนืออันนั้นก็คือการจัดการพื้นที่สาธารณะ ว่าชุมชนเข้าไปร่วมจัดการพื้นที่สาธารณะอย่างไร ดีลกับอบต.ยังไง ดีลกับกลุ่มผลประโยชน์ที่ต้องการจะมาใช้ในทางที่ อาจจะไม่เป็นประโยชน์ส่วนรวมยังไง อะไรพวกนี้เป็นเรื่องที่ เป็นเป้าหมายใหญ่กว่า คำถามของโครงการ นะครับ เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราจะเห็นที่ ตรังก็จะมีแนวคิดทำนองนี้เหมือนกัน ซึ่งเป็นเป็นส่วนหนึ่งของการมองว่าอันนี้เป็นโครงการขั้นที่สาม แล้วก็เราต้องการจะมองโจทย์ที่ ใหญ่กว่าระดับโครงการเพื่อที่จะเอาไปใช้กับ ชุมชนอื่นในพื้นที่สึนามิด้วยนะฮะ เงื่อนไขของโครงการนี้ทั้งหมดก็คือเราเราอยากจะได้ ตัวอย่างการทำงานที่จุดต่างๆที่อาจจะถือว่าเป็นหลักหมุดสำหรับไปใช้ต่อในพื้นที่อื่นๆในบริเวณสึนามินะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเห็นจากโครงการของสตูลนี่เหมือนกัน คือความสามารถในการจัดการ ตนเองของชุมชนเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าจะพึ่งตนเองอย่างเดียว แต่มีความสามารถในการดีลกับหน่วยงานข้างนอก เช่นแหล่งทุนต่างๆด้วย ผมคิดว่านี่เป็นความสามารถที่สำคัญ คือเราไม่ได้บอกว่าชุมชนที่เข้มแข็งเนี่ยจะต้องปิดตัวเอง พึ่งตัวเอง แต่ชุมชนที่เข้มแข็งมากกว่านั้นเนี่ย ควรจะมีความสามารถในการใช้ทรัพยากรข้างนอก ใช้คนข้างนอกเข้ามาทำงานเพื่อเป็นประโยชน์กับชุมชนเอง อันนี้ก็เป็นอีกระดับหนึ่งเป็นระดับ Advanced ซึ่งเพิ่มคิดว่าที่เนี่ยก็เริ่ม สร้าง ความเรียกว่าทักษะและความรู้ในการจัดการทำนองนี้นะครับ อันสุดท้ายก็ จะเป็นเรื่องของ การที่ นั่นนี่จะเป็นเป็นส่วนที่สองของโครงการ หลังจากหลังจาก สิบแปด เดือนแรกนี้จบแล้ว อาจจะมองล่วงหน้าไปว่า ทีมงานรุ่นหนึ่งที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับ ในการจะเทรน คนรุ่นสองรุ่นสามต่อไปเนี่ยมันควรจะมีระบบอย่างไร คือไม่เฉพาะแต่การเทรนภายในชุมชนตัวเอง ซึ่งอันนี้ทำโดยการฝึกปฏิบัติ แต่ว่า จะเป็นไปได้ไหมที่จะมี มีการร่วมกันสร้าง หลักสูตรหรือกระบวนการที่จะเทรนคน จากนอกชุมชน จากชุมชนอื่น โดยใช้ท่านเหล่านี้เป็นวิทยากร แต่ก็ต้องมีมีการวางระบบการฝึกอบรม มีเครื่องมือ มีวิธีการ มีอะไรพวกนี้นะ ทำอยู่อยู่ภายในพื้นที่สึนามินี่แหละ วิทยากรอยู่ข้างใน แต่ว่าเป็นวิทยากรที่ผ่านประสบการณ์มาอย่างสูงโชคโชนแล้วนะครับ ทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่ามองเป็น ความเห็นหรือเป็นแนวคิดเพิ่มเติมจากการทำงานในระดับโครงการ คือเป็นแนวคิดที่พยายามจะให้โครงการรุ่นแรกเนี่ยทั้ง สิบ สิบเอ็ด โครงการนี้ เป็นฐานสำหรับเปิดกว้างออกไป ให้ให้พื้นที่ใน ที่ได้รับผลกระทบสึนามิเนี่ยได้มีความสามารถในการจัดการสูงขึ้นเพื่อระยะต่อไปเนี่ยเมื่อโครงการของสยามกัมมาจลหมดแล้วเนี่ยเขาก็เดินต่อเขาเองครับ